โดยปกตินะคะน้องๆ ถ้าเกิดเป็นอดีตที่เป็นแบบธรรมดาธรรมดา เช่นเมื่อวานนี้ yesterday นะคะ เราจะใช้กริยาช่องที่ สอง นั่นก็คือ past tense ถูกต้องไหมคะนะ แต่วันนี้นะคะขอทบทวนเพิ่มกันสักนิดหนึ่งกับ past continuous นะอ้าวเอาอดีตธรรมดาก่อน อดีตธรรมดา เช่น yesterday เมื่อวานนี้ก็จะใช้ verb ช่องที่ สอง ซึ่งก็คือโดยมากก็จะเป็นการนำ verb มาเติม ed นะคะ แต่วันนี้เราก็จะทบทวนเพิ่มใช่ไหมแต่ past continuous นะคะ ซึ่งรูปแบบของมันคืออะไร คือ was were ใช่ไหมบวกด้วยกริยาที่เติม ing จำไว้เลยนะคะ พอมีคำว่า continuous เนี่ย มันจะต้องมี verb เติม ing ใช่ป่ะ และด้านหน้าเนี่ย มันก็จะเป็น verb to be ซึ่งโดยปกติ verb to be อย่างที่เราทราบก็คือจะมี is am are ใช่ไหม แต่พอเป็นอดีตต้องผันเข้าช่องที่ สอง ค่ะ ได้เป็น was กับ were บวกด้วย verb เติม ing นะคะ อันนี้ก็ได้รู้รูปแบบกันละ วิธีการใช้นะคะ คราวนี้มาถึงวิธีการใช้กันบ้าง ใช้เมื่อ คือพอเจอคำว่า continuous เนี่ย มันก็จะแปลว่ากำลังกระทำอยู่ณจุดเวลานั้น ใช่ไหมกับทำอย่างต่อเนื่องนะคะหนึ่งทำณจุดเวลา ที่แน่นอนในอดีต เช่นอะไร เช่นบอกว่า ฉันทานอาหารเช้าอ่ะ I was I ก็ไปกับ was ใช่ไหมคะ แล้วก็ having อาหารเช้า breakfast หิวเลย at eight o'clock yesterday เห็นไหมนี่คือจุดเวลา ที่แน่นอนนะ คือมีแบบแปดโมงด้วยณจุดเวลานี้ในอดีต นี่เลยใช้ past continuous นะคะ ต่อมาค่ะ เกิดอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่อง มัก ใช้คู่กับอะไร คู่กับ เนี่ย verb ช่องที่สอง คือยังไง was were เนี่ยบวก verb เติม ing ก็คือเกิดอยู่ดำเนินอยู่ในอดีตใช่ไหมคะ แล้ว วี สอง เกิดแทรก โอเคไหม นะคะ past continuous ใช้กับสิ่งที่เกิดอยู่ นะดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วเจ้า verb ช่องสองคือเจ้าอดีตเนี่ยธรรมดาเนี่ยมาเกิดแทรกนะคะอ้าวประโยคตัวอย่างของเราเราให้นึกถึงเวลาเราเรา ข้ามถนน นะคะหรือเราทำงานอยู่แล้วมีคนมาขัดจังหวะอะไรอย่างนี้อ่ะตัวอย่าง While I was working ขณะที่ฉันกำลังทำงานอยู่เห็นไหมมีขณะที่เน้นเลยว่าเฮ้ยมันเกิดต่อเนื่องนะเนี่ยขณะที่ฉันกำลังทำงานอยู่อ่ะมีเหตุการณ์เกิดแทรก My mother came อย่างเงี้ย นะคะ ขณะที่ฉันกำลังทำงานอยู่แม่ก็เข้ามานี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดแทรกตัวนี้เป็น verb ช่องที่สองค่ะคำใช่ไหมผันเป็น came นะคะ นะทำณจุดเวลาในอดีตนะคะหรือทำอย่างต่อเนื่องมักจะใช้คู่กับ verb ช่องสองด้วยนะ อ้าวทบทวนกันไปแล้วเดี๋ยวให้ อีกกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งนะ อ้าวเดี๋ยวขอลบก่อนอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือว่า ขณะที่ฉันทำสิ่งนี้อยู่เธอก็ทำสิ่งนั้นไปด้วย นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวแบบต่อเนื่องเหมือนกัน อ่ะเป็นแนวต่อเนื่องเหมือนกัน อ่ะให้เป็นแบบที่สามก็ได้เป็นแบบแนวต่อเนื่องเหมือนกันก็คือคนนี้กำลังทำอย่างนี้อยู่อีกคนนึงก็ทำอย่างนั้นไปด้วยนะคะ เช่น While I was studying ขณะที่ฉันเนี่ยกำลังเรียนอยู่ฮะ แม่ก็ทำงานอยู่ที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะอ่ะเป็น she ก็ได้ she was working at the bank นะ สังเกตค่ะ ใช้ past con ทั้งคู่เลย นะใช้คู่กับ past continuous เช่นกัน ก็คือขณะที่ฉันกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง อ้าวเธอผู้หญิงก็ทำงานที่ธนาคารไปก็ทำอย่างต่อเนื่องเหมือนกันฉะนั้นมันก็เลยเป็น past continuous เหมือนกันนะคะเราก็ต้องดูให้ดีว่าเอ๊ะ ไอเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดมันกำลังดำเนินอยู่ถ้ามันกำลังดำเนินอยู่แบบเดียวกันก็ใช้ was were บวก verb เติม ing ใช่ปะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบมาเกิดแบบขัดจังหวะเกิดแทรกนะคะถ้าเกิดเป็นเกิดแทรกเราก็จะใช้ verb ช่องสองเคลียร์นะทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะคะ past continuous เนี่ยมันใช้เมื่อ หนึ่ง ทำณจุดเวลาที่แน่นอนในอดีตเช่นแบบนี้เป็นต้นนะคะต่อมาเคสต่อมาก็คือใช้เมื่อเหตุการณ์นั้นเนี่ยกำลังดำเนินอยู่ในอดีตอย่างต่อเนื่องนะคะโดยคำเชื่อมหลักๆเลยที่จะเห็นก็คือคำว่า while ตัวนี้แปลว่าขณะที่นะคะตัวนี้โน้ตไปแรงๆค่ะคำนี้ while แปลว่าขณะที่นะคะแล้วก็ เหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่นะ มันจะใช้ was were บวก verb เติม ing ก็คือ past continuous นะคะถ้ากำลังดำเนินอยู่ทั้งสองเหตุการณ์ก็เหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่เหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มาเกิดแทรกไอตัวเกิดแทรกเนี่ยนะมันเหมือนเหตุการณ์ที่มาขัดจังหวะเราเราจะใช้เป็น verb ช่องที่สองเคลียร์นะคะ